ชาเขียวปั่นสูตรหวานมันกลมกล่อมสูตรนี้นะครับ โดยผมจะชงถึง สอง ขนาดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ สิบหก ออนซ์ และ ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ สูตรนี้ไม่เน้นส่วนผสมเยอะนะครับ ใช้แค่ส่วนผสมหลักๆ แต่รสชาติเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าอร่อยจนตาค้างกันไปเลยครับ โดยวัตถุดิบหลักที่ผมจะใช้นะครับ นั่นก็คือใบชาเขียวพรีเมียม ที่เป็นเบสน้ำชาในการชง จะได้รสชาติที่เข้มข้นกำลังดีอีกด้วยนะครับ เรามาเตรียมเบสน้ำชาเขียวกันก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับผมก็จะประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ โดยการใช้เป็นเครื่องชง โดยปริมาณใบชานะครับ ผมจะใส่ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ เราจะไม่ใส่มากกว่านี้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำชาของเราอาจจะไม่ไหลนะครับ เราก็จะกดน้ำชาออกมา โดยวิธีการกดนะครับ เหมือนเดิมเลยที่ผมเคยบอกนะนั่นก็คือการพักชาประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากพอครบแล้วนะครับ ก็กดให้ได้ หกสิบ มิลลิลิตรเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำมาผสมกับส่วนผสมอื่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องมีนั่นก็คือนมข้นครับ ปริมาณนมข้นที่ผมใช้ในสูตร สิบหก ออนซ์นี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ เราจะมาเติมความหวานอีกสักเล็กน้อยนะครับ ด้วยน้ำเชื่อม ปริมาณน้ำเชื่อมนะครับ ผมจะใช้แค่ ยี่สิบ มิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือนมสดนะครับ ผมเลือกใช้ของเมจินะครับ ปริมาณอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิลิตรครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็คนให้เข้ากันอีกรอบก่อนจะนำไปปั่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เทส่วนผสมเมื่อกี้ลงไปในโถปั่นได้เลย ตามด้วยน้ำแข็งนะครับ โดยน้ำแข็งนะครับ เราจะตักให้พูนขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ปิดฝาให้สนิท ทำการปั่นได้เลยครับ เราจะมาเพิ่มท็อปปิ้งแก้วนี้สักเล็กน้อยนะครับ ด้วยไข่มุก มีชาเขียวแล้วก็ต้องมีไข่มุกนะครับ ของคู่กันนะครับ เทชาเขียวของเราที่ปั่นเสร็จแล้วลงไปได้เลยครับ โอ้โห เนื้อเนียนสีสวยนะครับ ดื่มกับไข่มุกเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะครับ เรามาดูสูตรต่อไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ โดยเบสน้ำชาสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ผมจะเพิ่มปริมาณจาก หกสิบ นะครับ มาเป็น เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรครับ ได้น้ำชามาแล้วก็นำมาผสมกับนมข้นนะครับ ปริมาณนมข้นเนี่ยเราจะเพิ่มจาก สี่สิบ มาเป็น หกสิบ มิลลิลิตรครับ คนจนกว่าจะละลายนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเชื่อมครับ น้ำเชื่อมนะครับ ผมจะใช้ปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรครับ เหมือนเดิมเลย และปิดท้ายด้วยนมสดเมจิเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะใส่อยู่ที่ปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตรครับ เราก็จะมาใส่ไข่มุกในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะครับ จะใส่อยู่ที่ปริมาณ สอง ช้อนเหมือนกันนะครับ ตามด้วยชาเขียวที่เราปั่นเสร็จแล้ว โอ้โห เนื้อเนียนมาก น่าดื่มมากเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับสูตร สิบหก ออนซ์และสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ บันทึกสูตรนี้เก็บไว้ด้วยนะครับ อยากให้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามรอไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ